วันนี้จะพาทุกคนไปเดินทุกซอกทุกมุมของเมืองเก่าภูเก็ตกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก เรามาเริ่มที่จุดแรกเลยนะคะ จุดนี้คือจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเป็นภาพวาดพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้านะคะ ไปนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในเมืองเก่าแล้วค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ซอยนี้ทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีตลาดใหญ่อะค่ะ แต่ว่าวันนี้มาวันธรรมดาก็เลยไม่มีตลาดนะคะ ในซอยนี้นะคะก็จะเป็นซอยหนึ่งที่แบบมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตรงถนนเยอะมากๆเลย เพราะว่าในนี้เนี่ยมีทั้งร้านขายของขายของฝากขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีวิวสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายเยอะเลย ต่อไปเราก็จะไปซอยโรมานีค่ะ ซอยนี้บอกเลยว่าคนแน่นมากๆนะคะโดยปกติ เพราะว่าในนี้เนี่ยเขามีจุดถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็มีร้านคาเฟ่ด้วย ต่อไปนะคะเราจะไปจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะอีกจุดหนึ่งเลย ก็คือตึกเหลืองสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะ มีหอนาฬิกาเล็กๆอยู่ด้านบน แล้วก็หน้าต่างโค้งแบบยุโรปค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ฟ้ายิ่งมืดนะคะ แต่ว่าซอยเมืองเก่ายิ่งสว่าง เพราะว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีร้านต่างๆเปิดในช่วงกลางคืนค่อนข้างเยอะเลย มุมนี้อีกมุมนึงค่ะที่เป็นแบบมุมภาพวาดสวยการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ เป็นจุดที่แบบวัยรุ่นมาถ่ายกันค่อนข้างเยอะเลย และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงกลางคืนของเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ จุดถ่ายรูปจุดต่อไปนะคะ บอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยยิ่งดึกคือยิ่งสวยมาก บอกเลยว่าต้องมาถ่ายตอนกลางคืนแล้วจะได้ภาพที่สวยมากๆ เดินถ่ายรูปเหนื่อยๆนะคะ ก็มาแวะร้านเทียนเทียนมาทานขนมหวานพื้นเมืองภูเก็ตค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้คืออร่อยแนะนำใครที่อยากมาไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็มีจุดศาลเจ้านะคะให้ทุกคนเข้าไปสักการะได้ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ เสียดายจังเลยวันนี้ไม่เจอน้องอาโป้งนะคะ ในเมืองเก่านะคะ มีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วแบบให้เราได้ถ่ายรูปแบบหลากหลาย ใครอยากมาจิบไวน์นะคะในเมืองเก่าคือมีร้านให้เลือกเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่ร้านไอศครีม แล้วก็จุดนี้คือจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะคะ จุดนี้นะคะแนะนำว่ามาช่วงประมาณกลางวัน หรือว่าเป็นช่วงที่ช่วงที่ฟ้าสว่างนะคะจะได้ภาพที่สวยมาก
ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า มันมืดแล้วแล้วก็มันไม่มีแสงด้วย แล้วเหมือนกล้องจะไม่ค่อยชัด
จุดถ่ายคือเยอะมาก อันนี้ที่อำพาไปคือยังไม่ครบทุกส่วนนะคะ วันหยุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาที่เที่ยวนะคะ แนะนำมาภูเก็ตค่ะ